กราบสวัสดีคนรักรถไฟทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบมาเจอกันกับ มาทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ วันนี้เรามาที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับผม มาชิมมาชมบรรยากาศรถไฟทางคู่นะครับ ที่เสร็จหมาดๆเดินรถทางคู่เวลาดีทั้งสายใต้เลยนะครับ และเราก็มาชิมร้านอร่อยหลังสถานีครับ เป็นร้านที่อยู่กับสถานีนี้มา 2-3 ชั่วคนแล้ว สถานีหนองปลาดุกนะครับ อยู่ระหว่างสถานีบ้านโป่งกับคลองบางตาลนะครับ เกริ่นคร่าวๆนะครับ ที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยก็จะแยกเป็น 3 สายนะครับ คือสายใต้ สายกาญจนบุรี และก็สายสุพรรณบุรีนะครับ ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะครับ เราก็มาชมขบวนรถที่จะวิ่งผ่านสถานีหนองปลาดุกก่อนนะครับ เป็นขบวนรถด่วนครับ เป็นขบวนรถด่วนที่ 84 นะครับ ตรังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังทำขบวนผ่าน เดี๋ยวเรามารอชมนะครับ สายนี้มีโยนห่วงรับห่วงกันนะครับ ไม่เหมือนกับสายตะวันออกซึ่งไม่มีนะครับ เส้นทางนี้ ความบู๊ของช่างเครื่องครับ สุดยอดแห่งการโยนห่วงรับห่วงนะครับ มารอชมกันครับ กำลังจะโยนห่วงนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็รับห่วงครับ สุดยอด มากันอย่างไวนะครับ ขบวนนี้นะครับทำเวลา พ่วงกันมายาวๆเลยนะครับ เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ท้ายดี ผมเลือกเดินทางมาที่สถานีหนองปลาดุกก่อน เพราะว่า จะมาลองชิมข้าวกระทงนะครับ ราคา 15 บาท แล้วก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับ แกงเขียวหวานไก่ พะแนงหมู พะแนงเนื้อ และก็พะโล้ครับผม หรือจะเลือกเป็นจานก็ได้นะครับ ราคาก็แค่ 30 บาท ไม่แพงครับ อาหารทุกวันนี้ก็ 50 บาทยืนพื้นแล้ว ไหนๆก็มาแล้วนะครับผมก็เลือกทานทั้ง 4 อย่างเลย เสิร์ฟกันมาเป็นอยู่ในจานเดียวกันนะครับ ดูท่าทางน่ากินน่าดูเลยนะครับ สมเด็จพระเทพท่านได้เสวยแล้วนะครับ กับ ร้านข้าวกระทงของป้าน้อย ซึ่งป้าน้อยได้ทำถวายนะครับ ตอนที่ท่านเสด็จเยือนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หมดไปยางนะครับ ผมเลือกทานพะโล้ก่อนนะครับ เลือกจากจืดก่อนนะครับ ไม่หวานครับ รสชาติกำลังดีครับ ส่วนอย่างอื่นก็มีเผ็ดครับ เผ็ดนิดๆครับ แต่จะบอกไว้ก่อนว่าผมทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็อร่อยครับที่นี่ ไม่เสียแรงครับที่มา ร้านอยู่หลังสถานีเลยนะครับ มาช่วยอุดหนุนป้าหน่อยนะครับ ตอนนี้แกก็เริ่มจะเดินไม่ไหวแล้ว ลูกหลานก็คอยช่วยกันอยู่นะครับพะแนงเนื้อครับ ผมเลือกเป็นอย่างสุดท้าย อร่อยสุดๆ
เป็นอีกร้านนะครับที่เป็นของดีของสถานีหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เราจะไปที่สถานีคลองบางตาลนะครับ ไปรอชมบรรยากาศรถและก็ไปรอดูไก่ย่างนะครับ
สวัสดีสถานีคลองบางตาลนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกบนะครับ อำเภอบ้านโป่ง ราชบุรีนะครับ สถานีคลองบางตาลเป็นสถานีเล็กๆ ตั้งอยู่ระหว่างสถานีโพงมะเดื่อ กับชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ที่เห็นนี่คือสถานีใหม่นะครับ สถานีเดิมเป็นสถานีเล็กๆ ซึ่งหลังสถานีก็จะมีไก่ย่างบางตาลที่ขึ้นชื่อนะครับ ขาย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ผมเลยแค่มาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ถ้าอยากกินไก่ย่างบางตาลต้องเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ น่าจะมีสัก 2-3 ร้านที่เห็นขายอยู่นะครับ ไก่ย่างบางตาลแท้ขึ้นชื่อเลยนะครับ สถานีนี้ก็รางคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามครับ เงียบสงบ กำลังจะมีขบวนรถวิ่งผ่านสถานี คลองบางตาลนะครับ ตามเวลาแล้วน่าจะเป็นขบวนรถด่วนที่ 38 กับ 46 นะครับ ต้นทางสุไหงโกรก ปะดังเบซา ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวเรามารอชมรถจักรนะครับ QSY ทำขบวนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมารอชมว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับ QSY 5238 นะครับ ทำขบวน เดินทางปลอดภัยนะครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ท้ายดี มาเร็วไปเร็วจริงๆเลยนะครับ สำหรับรถด่วนทักษิณนะครับ จากใต้สุดสู่กรุงเทพเลยนะครับ
ป้ายสถานีเดิมของสถานีคลองบางตาลนะครับ ยังตั้งอยู่ พร้อมกับเสาเติมน้ำรถจักรไอน้ำนะครับ ก็ยังคงอยู่คู่กับป้ายนะครับ ทั้งด้านเหนือและด้านใต้ของสถานี ตามเวลาครับ มีขบวนรถเข้าที่สถานีคลองบางตาลนะครับ น่าจะเป็นขบวนรถธรรมดาที่ 260 นะครับ ต้นทางสถานีน้ำตก ปลายทางสถานีธนบุรี ทำขบวนโดย GEK นะครับ หมายเลข 4050 ครับ ทำขบวน 260 เข้าที่สถานีคลองบางตาลนะครับ
มารอชมคุณปู่ออกตัวนะครับ เสียงโหดๆสไตล์อเมริกาอันตรายนะครับ สายนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เรียกเงินเข้าประเทศได้เยอะครับ นักท่องเที่ยวเยอะครับกับสายนี้ สุดยอดครับ ขายดีนะครับ เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอชมขบวนถัดไปนะครับ ว่าจะเป็นขบวนอะไร มุมนี้ผมมาเก็บที่เติมน้ำของรถจักรไอน้ำนะครับ เสาดั้งเดิมเลยนะครับ เสียดายครับ ต้องอนุรักษ์ไว้แทบจะทุกสถานีที่เป็นจุดเติมน้ำรถจักรไอน้ำนะครับ คงความเป็นไทยดีครับ มองกลับไปทางด้านสถานีนะครับ เราก็จะเห็นความสวยงามบรรยากาศใหม่ๆของสถานีชานสูงนะครับ รูปแบบใหม่ๆของเส้นทางสายใต้ เพื่อรองรับเศรษฐกิจนะครับ และก็ขบวนรถใหม่ที่กำลังจะมานะครับ ภายภาคหน้า ตอนนี้ก็ตัวสถานีสำเร็จแล้วก็เหลือแต่เรื่องรถครับ ที่จะต้องมารองรับกับสถานีนะครับ ผมคิดว่าภายในอนาคตการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คงจะต้องจัดซื้อจัดหาขบวนรถมาเพิ่มนะครับ มาครับ เรากลับมาชมขบวนรถกันต่อดีกว่าครับ มีขบวนรถกำลังจะวิ่งผ่านสถานีคลองบางตาลนะครับ ตามเวลาเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมครับ ม้างานสายใต้ครับ วิ่งเร็ว 120 กิโลเมตร วิ่งทั้งวันทั้งคืนนะครับ สุดยอดแห่งดีเซลรางบ้านเรา
มาอย่างไวครับเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ มารอชมขบวนต่อไปนะครับกำลังจะวิ่งเข้าสถานีคลองบางตาล เดี๋ยวเรามารอชมกันครับว่าเป็นขบวนอะไร ถ้าดูจากเวลาแล้วน่าจะเป็นขบวน รถธรรมดานะครับที่ 255 ต้นทางธนบุรีนะครับปลายทางสถานีหลังสวนนะครับ กำลังจะทำขบวนเข้าสถานีคลองบางตาล เป็นอัลสตอม 4226 นะครับพี่ใหญ่ประจำสายนี้เลยทำขบวน 255 มานะครับ ทำขบวนเข้าจอดที่สถานีคลองบางตาลนะครับ เมื่อสมัยก่อนขบวนนี้เคยเป็นรถเร็วนะครับ วิ่งรอบดึกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดออกจากธนบุรีตอนมืดเลยครับ เพื่อไปสถานีหลังสวนนะครับ แต่ทุกวันนี้ปรับเปลี่ยนเป็นรถธรรมดาครับ เป็นรถธรรมดาที่วิ่งไกลนะครับขบวนนี้ มีสัมภาระขึ้นนะครับ ฝากไปกับขบวนนี้นะครับ ที่สถานีนี้นะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับอัธยาศัยดีมาก คอยบอกเวลาคอยบอกขบวนรถว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ นิสัยน่ารักครับขอชื่นชมนะครับ พี่สุดยอดจริงๆครับ ขบวนรถออกแล้วนะครับ ท้ายดีนะครับเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ไปกันต่อนะครับมารอชมขบวนรถที่กำลังจะวิ่งเข้าสถานีคลองบางตาลนะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 252 นะครับต้นทางประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรีนะครับ
ได้เวลาปล่อยขบวนรถธรรมดาที่ 252 ออกจากสถานีคลองบางตาลแล้วนะครับ เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ท้ายดี ขบวนถัดไปนะครับเป็นขบวนรถเที่ยวร่องนะครับ เป็นขบวนรถเร็วที่ 170 นะครับต้นทางยะลานะครับปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังจะทำขบวนผ่านสถานีคลองบางตาลนะครับ QSY ทำขบวนมา QSY 5221 นะครับขบวนนี้มีบูเทนด้วยนะครับวันนี้มา 3 ตู้นะครับ สวยงามครับลากกันมายาวๆครับเดินทางปลอดภัยนะครับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับท้ายดี เรามาทิ้งท้ายกับอีกหนึ่งขบวนนะครับที่สถานีคลองบางตาล เป็นขบวนรถธรรมดาที่257นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางสถานีน้ำตกนะครับ ขบวนนี้กำลังจะทำขบวนเข้าที่สถานีคลองบางตาลนะครับ ทำขบวนโดย Alstom นะครับเครื่อง MTU Alstom หมายเลข 4132 นะครับทำขบวนมา วันธรรมดาผู้โดยสารอาจจะดูน้อยหน่อยนะครับแต่วันเสาร์อาทิตย์ ขบวนนี้ฮิตฮอตเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นไปชมเส้นทาง สายมรณะนะครับ ที่ฮิตฮอตมาก จะมีทั้งลูกทัวร์คณะทัวร์นะครับมาขึ้นขบวนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นที่สะพานแม่น้ำแควนะครับจนไปถึงสถานีน้ำตก ได้เวลาปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ สถานีต่อไปคือสถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ แล้วก็จะแยกออกไปเส้น ทางสายกาญจนบุรีนะครับ ก็จะเป็นบ้านโป่ง2นะครับ หรือว่า ป้ายอยู่รถทรงพลนะครับ แล้วก็จะทำขบวนไปทางเส้นกาญจนบุรีจนถึงปลายทางสถานีน้ำตกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะครับเราจะเดินทางไปที่สถานีราชบุรี สวัสดีสถานี Ratchaburi นะครับ อยู่ระหว่างสถานี บ้านกล้วยกับสถานีบ้านคูบัวนะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัด Ratchaburi เลยนะครับ เป็นสถานีหลักนะครับ ที่ขบวนรถทุกขบวนจะต้องมาหยุด จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี Ratchaburi นะครับ ก่อนเข้าสถานี Ratchaburi นะครับ ก็จะมีสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับ เป็น2สะพานนะครับ สะพานเก่าคือสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ส่วนสะพานใหม่นะครับ เป็นแบบคานขึงครับ เพื่อป้องกันการกระทบลูกระเบิดที่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่ตกอยู่ใต้สะพานนะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด Ratchaburi เลยนะครับ แล้วก็มีทีเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวปลารถไฟ Ratchaburi ครับ ถูกมาก กล่องละ10 บาทครับผมทานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ให้เยอะพอสมควรกับราคานะครับ ในสมัยนี้ มาทานกันได้ครับ เปิดทุกวันนะครับ เป็นอีกร้านดังนะครับของจังหวัด Ratchaburi เลยครับ รีวิวให้ชมนะครับ ภายใน1กล่องในราคา10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ให้ปลาเส้นตั้ง3ชิ้น พร้อมด้วยเส้นนะครับ มากินกันครับ อย่าลืมครับก๋วยเตี๋ยวรถไฟ Ratchaburi นี่ก็เป็นตัวอาคารเก่าของสถานี Ratchaburi นะครับ ก็ยังคงอนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่า มีความงาม สวยสดงดงามตามสภาพเลยครับ ระฆังนะครับ ที่ใช้บอกสัญญาณรถเข้ารถออกนะครับ ตัวสถานียกสูงแล้ว มีสะพานข้ามชานชาลานะครับ ที่ตัวสถานีใหม่นะครับ อีกไม่นานก็จะเปิดทำการนะครับ รอเสร็จสมบูรณ์ 100% ก่อน วันนี้เราลากันไปกับสถานี Ratchaburi นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นนะครับ ก็อย่าลืมมาลองชิมครับ ของดีของเด็ด 3 สถานีที่ Ratchaburi นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ